ระหว่างการตรวจแถว หัวหน้าครูฝึกสังเกตถึงว่าทหารหญิงคนหนึ่งไม่ได้สวมเสื้อเกราะกันกระสุน เขาถามเธอทันทีว่าทำไมถึงไม่ใส่ เธอตอบว่าเธอใส่อยู่แล้ว แต่ครูฝึกหญิงยังสงสัย จึงสั่งให้เธอถอดแจ็คเก็ตออก แม้จะลังเล แต่เธอก็ยอมถอดออก เผยให้เห็นว่าเธอสวมเสื้อเกราะจริง ทว่าทุกคนกลับชะงัก เพราะเธอเจาะเสื้อเกราะให้มีช่องขนาดใหญ่ตรงหน้าอกทั้งสองข้าง ทีมฝึกถึงกับกลั้นหัวเราะไม่อยู่ หัวหน้าครูฝึกโกรธจัด ตำหนิเธอเสียงดังว่าเสื้อเกราะมีไว้ปกป้องจุดสำคัญ ไม่ใช่ให้ปรับแต่งตามใจชอบ ทหารหญิงคนนั้นดูเหมือนจะอยากโต้กลับ ทำให้บรรยากาศเริ่มตึงเครียด ครูฝึกสั่งการฝึกซ้อมฉุกเฉินทันที ทีมแรกทำได้ดี แต่พอถึงรอบทีมของเธอกลับถูกโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัว เธอเกือบถูกยิง และถ้าไม่ใช่เพื่อนร่วมทีมช่วยไว้ทัน เธอคงได้รับบาดเจ็บหนัก หลังจบการฝึก ครูฝึกเรียกทุกคนมาสรุป ครูฝึกหญิงเดินมาบอกเธอตรงๆว่า ถ้าไม่มีอุปกรณ์ป้องกันที่เหมาะสม เธอคงตุยไปแล้วไม่ต่ำกว่า สิบ ครั้ง เพื่อคลายบรรยากาศตึงเครียด หัวหน้าครูฝึกจึงสั่งให้เฉพาะทีมของเธออยู่ซ้อนต่อเป็นพิเศษ ก่อนเดินจากไป คืนนั้นในห้องพัก เธอยังไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับเสื้อเกราะที่ตัวเองเจาะรู เพื่อนในทีมแซวว่าถ้ามันจะใหญ่ขนาดนั้น ลองไปซื้อจานดาวเทียมมาติดแทนดีกว่าไหม เธอไม่ขำด้วย แต่ก็ช่วยให้ทุกคนเปลี่ยนหัวข้อคุยได้ สุดท้ายเพื่อนๆก็ดันเล่าเรื่องครูฝึกชายจากหน่วยเสือบิน ว่าเขาแอบชอบครูฝึกหญิงคนนั้นมานาน แต่ไม่กล้าบอก วันหนึ่งเขาเขียนจดหมายสารภาพรัก และฝากทหารอีกคนไปส่ง ทว่าทหารคนนั้นดันถูกจับได้ตอนแอบดูห้องอาบน้ำหญิง และถูกครูฝึกหญิงรวบตัวได้ทันที เท่าโกรธมาก และรีบตรงไปหาครูฝึกคนนั้นเพื่อเอาเรื่อง แต่เขากลับเข้าใจผิด คิดว่าเธอมาหาเพราะจดหมายรักทำให้ทั้งคู่ต้องเคลียร์ความเข้าใจผิดกันยาวเหยียด ในเวลาเดียวกัน กลุ่มอาชญากรข้ามชาติ บุกช่วยผู้ต้องหาหลบหนี หน่วยเสือบินและหน่วยทหารหญิง ได้รับคำสั่งให้ไปสกัดการหลบหนี พวกเขาบุกฐานศัตรูอย่างรวดเร็ว และร่วมมือกันอย่างเป็นระบบ จับตัวหัวหน้าศัตรูได้สำเร็จ แต่ระหว่างความวุ่นวาย ทหารศัตรูคนหนึ่งยิงใส่ทหารหญิงจนเธอสะดุ้ง แต่กระสุนกลับไม่ทะลุ เพราะเธอเปลี่ยนไปใช้เสื้อเกราะรุ่นใหม่ที่เพิ่งปรับแต่งมา กระสุนกระเด็นออกแทบจะทันที ภารกิจจึงสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี และคนทั้งทีมก็ได้เห็นว่าเสื้อเกราะรุ่นใหม่ของเธอไม่ได้มีดีแค่ดูดี แต่มันใช้งานได้จริง ๆ